เอาเลยครับอย่างอยู่ที่สงขลานะครับโครงการทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่มีประชาชนรวมทำบุญตักบาตรกันเป็นจำนวนมากเช่นกันของ ทางด้านของเทศบาลนะครับได้จัดขึ้นโดยนายนิพนธ์บุญญามานีครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นประธานนะครับเปิดโครงการทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ประจำปีนี้พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลรองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองพนักงานเทศบาลและก็ประชาชนจำนวนมากโดยก่อนเริ่มพิธีทำบุญตักบาตรมีการสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อเป็นสิริมงคลและร่วมรับชมการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งก่อนเข้าสู่พิธีส่งครับ
สำหรับการตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นประเพณีที่ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดกันมาค่ะถือเป็นการสร้างคุณงามความดีเป็นการทำบุญเพื่อต้อนรับพุทธศักราชใหม่ในวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีก็จะมีการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยค่ะแล้วก็การอวยพรซึ่งกันและกันค่ะทั้งนี้เทศบาลเมืองเข้ารูปช้างก็ได้เห็นถึงความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่ค่ะจึงได้จัดโครงการจัดงานประเพณีตักบาตรวันขึ้นปีใหม่เนี่ยค่ะในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเทศบาลเมืองเข้ารูปช้างโดยมีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยแปดรูปค่ะ
อืมอันนี้เป็นที่เทศบาลเข้ารูปช้างนะครับน้องยิงออม
ค่ะที่สงขลานะคะ